สวัสดีครับ ส่งงานครับนะครับ ไม้ประดู่ทั้งลำนะครับสองกระบอก คล้ายๆกันครับก็เลยจับมา ตั้ง สองตัวพร้อมกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่ครับทั้งลำรางตัวบนนะครับ ตัวบนราง130ชัก75นะครับ ปลาย40เซนปีก50เซน ตัวล่างก็จะเป็น ตัวเล็กนะครับ ราง120ชัก65ปลาย35เซนนะครับ ไม้ประดู่ก็เป็นไม้แผ่นเดียวกันครับ ท้ายจะแผ่นเดียวกัน ประมาณนี้ครับ ก็ติดขาวนะครับ ติดขาวคนละด้านนะครับ ติดขาวคนละด้าน กระบอกหนึ่งก็ฝั่งซ้ายกระบอกหนึ่งก็ฝั่งขวา ราง130ครับชัก75ตัวบน อันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ130ชัก75ไม้ประดู่ทั้งลำครับ ค่าตัวเท่ากันนะครับ ราคา 2,800 ครับ 2,800 บาท เก็บเงินปลายทางก็บวก150นะครับ มาชุดนี้ก็ จะหมดแล้วนะครับ จะหมดแล้วเหลืออยู่แค่ กระบอกเดียวนะครับ เหลืออยู่กระบอกเดียว ต่อไปก็จะเป็นชุดใหม่มาครับ ชุดใหม่ก็สวยครับ ชุดใหม่ก็สวย มาชุดนี้หมดแล้วนะครับ ชุดต่อไปก็สีใกล้เคียงกันครับ สีก็จะใกล้ๆเคียงกับ แบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม 2,800นี่ครับกระบอกใหญ่นะครับ แต่กระบอกเล็กน่าจะ ถือให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าวางไปก็ค่อมไปแล้วนะ สนใจนะครับ 062 ครับ 987 2011 062 987 2011 นะครับ สนใจก็สอบถามได้ ครับมี เก็บเงินปลายทางครับ แล้วก็โอนเงิน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ